สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 1087 นะครับ ตัวนี้ราคาเบาๆเลยนะครับ 4,000 บาทถ้วนเลยนะครับ เอาทั้งหมดที่ได้ดูในคลิปนี้ไปเลย ไม่ว่าจะเป็น skin ไอริทองนะครับคิวเลนตำรวจ skin ตำนานตัวอื่นอีกเยอะมากๆ คุณเอาไปเลยในราคา 4,000 บาทนะครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจคุณลองดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เบื้องต้น ID นี้ครับเป็น ID ที่เลเวล 30 นะครับ เรียกได้ว่าก็เป็น ID ที่มีจำนวน win rate กับอัตราชนะเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรนะ 54.6% คือกับจำนวนแมตช์ 5,200 เนี่ยมันยังไม่เยอะ คุณสามารถซื้อ ID นี้ไปแล้วปั้น win rate ให้มันสวยกว่านี้ได้เลยง่ายๆนะครับ และก็ที่สำคัญฮีโร่102 skin 202 ตัวฮีโร่เกือบครบเลยนะฮะ ฮีโร่หลักๆที่ ID นี้นิยมเล่นเนี่ยนะครับก็จะมีเทวนาสแวนไวโอซูก้ายอนลอเรียวูคองเทนทาราโจ๊กเกอร์ไฮยาเตะกิลเดอร์และอื่นๆอีกมากมายครับ ส่วนในด้านของข้อมูลสถิติการเล่นมีสกอร์ MVP Legendary ตามด้านบนเลยนะครับ ส่วนการเล่นจัดอันดับ Grand Battle Abyssal Clash และโหมดอื่นๆ ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค ข้อมูลเบื้องต้นจบไปแล้วนะครับ ไปต่อกันที่ฮีโร่และ skin อย่างละเอียดนะครับฮีโร่ใน ID นี้ขาดทั้งเกมแค่เพียง 3 ตัว คืออาอิวีเลอร์และเพนนะครับ ซึ่งอาอิวีเลอร์เพนเนี่ยมันเป็น 3 ตัวละครที่เฉพาะกลุ่มเหมือนกันนะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการ 3 ตัวนี้ก็เก็บเหรียญในเกมทยอยซื้อเอาได้ เพราะว่านอกนั้นเนี่ยมีหมดเลย สรุปสั้นๆ คือขาดทั้งเกมแค่ 3 ตัวนั่นเอง ถัดมาคือ skin นะครับ skin ใน ID นี้มี 202 skin นะครับ เรียกได้ว่า 202 skin เนี่ยก็เป็น skin rare ไปเกือบ100ตัวแล้วนะครับ 98 ตัวที่เป็น skin rare นะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่ะ ไล่กันตั้งแต่ skin ตัวแรกที่เขียนว่ามีแล้วนะครับ นั่นคือ Valor Pass ของ e r o l ล่าง Prisoner มี Valor Pass ของ Chrissy เลื่อนลงมาจะเจอ Legend ของ Astrid Q l e n นะครับตำรวจนะครับยอน Demon Archer นะครับ Legend เตี๋ยวเซียน Legend ทาราซิลซูก้า Legend ลิเลียนา Legend ทาราอีกตัวนะครับ skin Evo ของนาคอสเลเวล4เลยนะครับ skin Legend ของโอเมนของ The Flat Legend ของ Butterfly ของ Greg Legend ของ Ripple ครับ Legend Real Ma Aleister skin Evo ของ Wukong Level 2 Ultimate Skin ของ Wukong ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็มี skin Legend Ten Legend สกัด Legend มูหลาดและเอมิลี่นะครับ ก็จะเต็มนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ skin Legend ของ เวเรสไม่ใช่ Legend สิ Limited นะครับ ก็ได้ไปเลยสยามนาการวมถึง skin ระดับ Valor Pass ต่างๆ กับเทศกาลต่างๆ อีกเยอะมากๆ คิวเลนอวกาศนะครับ Limited Florentino RVX Bleed ของคุโรสกิอิจิโกะก็เรียกได้ว่าได้ไปด้วยเลยนะครับ ของลิปโป้นะฮะ จัดไป แล้วก็ยังมีในส่วนของ skin Extreme ไอริซากุระฟูบุกินะครับ เป็น skin ที่เรียกได้ว่าหายากมากๆอีกตัวหนึ่งของไอรินะครับ ID นี้มีให้คุณด้วยนะฮะ ในราคา 4,000 บาท รวม skin นี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะไปเติมเองผมว่ามี 2,000เนี่ย skin เนี้ย แล้วก็มี limited ของแวนต่างๆ Valor Pass ซีซั่นที่ 1 เลยนะมูลาด Arrival เนี่ย ID นี้ก็ทำการเติมได้ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะฮะ อ่ะจัดไปเอาไปเลยนะครับ แล้วก็มี Limited Maloch Death Worm หายากมาก มี Snow Angel ของ Veera skin rare ตัวแรกของเกม ROV มี Supreme ของ YO และ skin ตำนานอีกมากมายเลยครับ Valor Pass ของ Mina Butterfly Valor Pass Supreme ของ Butterfly ของจินน่านะครับ RVX Bleed ของ Lindis Valor Pass ของ Aram Valor Pass ของ Lindis Snow Festival ของ Greg นะครับ รวมถึง Limited ของ Greg ร่าง Beach Dancer นะครับ หรือร่างชุดว่ายน้ำนะครับ และมี Snow Festival Turen skin Limited จากเทศกาลต่างๆ อีกมากมาย เอลสุ Valor Pass ก็มีด้วยนะครับ Supreme ของนาคอสชุดกันหนาวสีเขียวซิลคอสมอสสตาร์ฟอลร่างอวกาศ Supreme ของอิลูเมียเฟมี่ฟาเทลเป็นทั้งเทศกาลวาเลนไทน์และก็เป็นทั้ง skin rare ระดับ Supreme นะครับ แล้วก็มี limited ลูเมีย Valor Pass ของยีน่าของมอทอส skin ตำนานต่างๆ และปิดท้ายไปด้วย limited ของอเลสเตอร์และ Supreme ของ Last Force Bit ครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนจากด้านล่างขึ้นด้านบนอีกรอบหนึ่งใครดูไม่ทัน stop ภาพดูนะฮะ จะสังเกตได้ว่า ID นี้เนี่ยนะครับก็เป็น ID ที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยในด้านของฮีโร่ก็เกือบครบ skin เนี่ยก็มี skin rare ตำนานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับดังนั้นใครที่ซื้อ ID นี้ไปเนี่ยบอกเลยว่าในราคา 4,000 บาท ถ้าเอาไปเล่นกับเพื่อนๆนี่ถือว่าไม่น้อยหน้าแน่นอน เพราะว่าฮีโร่ก็เยอะ skin ก็เยอะนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในด้านของฮีโร่และ skin นะฮะน่าจะชัดเจนละ โอเค เลื่อนถึงเออร์รแล้วนะครับ นี่คือทั้งหมด ทีนี้เราไปดูกันต่อในส่วนของ rune ครับ rune ใน ID นี้เนี่ยบอกเลยว่าตอนผมดูเนี่ยผมก็อึ้งเหมือนกันนะ เพราะไม่คิดว่า ID ที่ฮีโร่ skin ประมาณนี้จะมี rune ได้เยอะขนาดนี้ เป็น ID ที่มี rune เนี่ยนะครับ สังเกตได้ว่า 10 10 หมดเลยนะครับ rune แถวแดง 10 ทุกชิ้นเลเวล30 หมด rune แถวม่วงสังเกตนะครับ 10 หมดครับ ส่วน rune แถวเขียวนะครับ Great Wall นู่นนี่นั่นเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยขาดแค่ Eternity อีก 4 ชิ้น ถ้าสมมุติคุณผู้ชมปั้น Eternity 4 ชิ้นนี้ปุ๊บ ID นี้จะเป็น ID ที่มี rune ครบทั้งเกม ROV ทันทีนะครับ เรียกได้ว่าไม่ขาดเลยแม้แต่ชิ้นเดียวดังนั้น การที่ซื้อ ID นี้ไปในราคา 4,000 บาท และได้ ID ที่ rune เนี่ยขาดแค่ 4 ชิ้นเนี่ย มันคุ้มมาก ๆ เลยนะครับ ก็เพราะว่าคุณเอาไปเล่นแข่งทัวร์นาเมนต์หรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณสามารถเล่นกับแผนการเล่นได้ทุกแบบเลย แผนการเล่นคุณจะเปลี่ยน rune ชนิดไหนก็มี rune ทุกแบบรองรับให้เสมอ ดังนั้น ID นี้ถือว่าตอบโจทย์ในด้านของ rune มาก ๆ และช่อง rune มีจำนวนสูงถึง 23 ช่อง rune เรียกได้ว่า ID หลักหมื่นบางตัวในช่องของผมยังช่อง rune ไม่เยอะขนาดนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะไปปั้นเพิ่มเติมตามช่อง rune ตามตัวละครที่คุณต้องการได้เลย ดังนั้น ID นี้ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับใครที่งบไม่เยอะอ่ะทีนี้มาดูกันที่คลังของ ID นี้ก็จะมีบรรดาเอฟเฟกต์ skill ต่างๆ บัตรเช่าฮีโร่ skin นะครับ ชิ้นส่วนจิปาถะจากกิจกรรมต่างๆนะครับ ตาอัญเชิญกรอบโปรไฟล์นู่นนี่นั่นกดรับกันได้ บัตรเปลี่ยนชื่ออีก 10 ใบ ซึ่งใช้จริงในการเปลี่ยน 8 ใบ นั่นแปลว่าซื้อ ID นี้ปุ๊บ ก็เปลี่ยนชื่อในเกมได้ปั๊บด้วยครับ จะคุ้มไปไหนเนี่ยเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเค คลังของก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก ID นี้ rank ปัจจุบันนะครับ จบซีซั่นที่แล้วไปด้วย Conqueror เนี่ยนะครับ ผมขึ้นภาพไว้อยู่นะ Conqueror นะครับ จบไปนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับ Diamond 2 ถ้าคุณผู้ชมที่ซื้อ ID นี้ไปก็ยังไงไปเก็บเพิ่มเติมกันได้นะครับ rank ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วผมว่า ก็สำหรับ ID ที่ 1087 ขึ้นภาพอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ 4,000 บาทคุณเอาทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้กลับไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจถ้าใครงบถึงผมแนะนำเลยนะครับสำหรับ ID นี้อ่ะโอเคครับ ก็ inbox มาสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจ J เติมเกม ลิงก์แฟนเพจจะแนบไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะติดต่อมาเติมเกม หรือจะติดต่อมาซื้อ ID ROV ก็สามารถติดต่อได้ทั้งคู่เลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ